สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋จะมาทดสอบสารต้องห้ามที่ปนเปื้อนในเครื่องสำอางนะคะ ชุดทดสอบเราจะมีสามชุดนะคะ ก็คือชุดแรกจะเป็นชุดทดสอบสารปรอทในเครื่องสำอางค่ะ ชุดที่สองเป็นชุดทดสอบสารไฮโดรควิโนนในเครื่องสำอางค่ะ ชุดที่สามเป็นชุดทดสอบความเป็นกรดในเครื่องสำอางนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบผลิตภัณฑ์ของเรเวียนะคะ Plant Placenta Cream นะคะ ว่ามีสารต้องห้ามหรือสารปนเปื้อนอยู่ในเครื่องสำอางเราหรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะค่ะ เราตักครีมมาแล้วนะคะ ชุดทดสอบสารปรอทนะคะ เป็นน้ำยาทดสอบนะคะ เราหยดไปหนึ่งหยดนะคะเราใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มคนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ ผลเป็นลบนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราวนมาดูอีกทีนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นชุดทดสอบสารไฮโดรควิโนนนะคะ เดี๋ยวตักครีมหยดสารทดสอบไปหนึ่งหยดนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันคนให้เข้ากันนะคะ ผลออกมาแล้วนะคะ มีผลเป็นลบนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นชุดทดสอบความเป็นกรดในเครื่องสำอางนะคะหยดสารทดสอบไปหนึ่งหยดนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันคนให้เข้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ค่ะ เรากลับไปดูที่ตัวแรกกันนะคะ สารปรอทค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ตัวที่สองไฮโดรควิโนนนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์อ่าอยู่ผลเป็นลบนะคะ ตัวที่สามก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรเวีย Plant Placenta ครีมนะคะ ปลอดภัยค่ะ ทุกคนสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ